นะมีอะไรครับอ๋ออีกเรื่องครับบิ๊กแดงผุดไอเดียสร้างกองกำลังทหารไซเบอร์รับมือสงครามโซเชียลโอ้โหฟังแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย นะ ฟังบิ๊กแดงพูดแล้วเนี่ยนะครับเราต้องสร้างกองกำลังทหารไซเบอร์รับมือสงครามโซเชียลโอ้โหฟังแล้วแม่งน่ากลัวชิบหายเนี่ย นะพี่แดงแกพูดนี่มันจะเกิดสงครามโซเชียลเหรอครับ โอ้โหสร้างกองกำลังทหารไซเบอร์พวก IO หรือเปล่าครับ ผมว่ากองกำลังไซเบอร์ทหารนี่จะไปรบกับใครทางโซเชียลครับ ฮะพี่แดง นะครับนะหรือจะไปรบกับพวกด่าทหาร พวกด่ารัฐบาล ด่าเผด็จการพวกนี้คือศัตรูของท่านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะผมก็ไม่รู้ผมฟังแล้วตกใจนะกองกำลังทหารไซเบอร์ เตรียมรับสงครามโซเชียลโอ้โหฟังนะ ทหารนี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมือง นะครับแล้วนี่ตั้งกองกำลังขึ้นมานี่ก็พวก IO เนี่ยคอยพิมพ์สู้กันเนี่ย นะสู้กับพวกที่ด่าทหารด่าพวกซื้อเรือดำน้ำรถถัง รถหุ้มเกราะ นะพวกขอตัดงบประมาณทหารหรือเปล่าหรือพวกไหนเนี่ยจะรบกับใครเนี่ยครับกองกำลังทหารไซเบอร์เนี่ย รบกับพวกประชาชนที่เห็นต่างหรือเปล่าหรือรบกับใครหรือข้าศึกยังไงหรือพวกอะไรมาแวร์พวก ไอ้ไวรัสเรียกค่าไถ่เหมือนโรงพยาบาลสระบุรีหรือมันอะไร นะไอ้มาแวร์เนี่ยก็ฉายาก็คือไวรัสเรียกค่าไถ่ นะจะเข้าไปเจาะระบบอะไรเสร็จแล้วก็เรียกเอาข้อมูลไปหมดถ้าอยากจะได้คืนก็เอาจ่ายตังมาซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนยอมจ่ายตังไปก็หลายแสนบาทอยู่ นะครับก็ไม่เข้าใจนะครับกองทหารไฟ ไซบงไซอะไรเนี่ย จะไปสู้รบอะไรสงครามโซเชียลนะ จะรบกับประชาชนหรือไงเนี่ยอย่าลืมนะภาษีประชาชนนะครับ จะไปตั้งกองกำลังทหารไซเบอร์ภาษีประชาชนนะถ้าเกิดเอาภาษีประชาชนไปตั้งพวก IO แล้วก็มาด่าประชาชนเห็นต่างนะผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะเพราะภาษีประชาชนนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะไปรบอะไรกับใครมัน